สวัสดีครับพี่เข้มทางบอลมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาจากทีเด็ดบอลสักสองตัวแล้วกันนะผมแต่อย่าลืมนะผมใครอยากเข้ากลุ่มของผมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์มาเมื่อวานที่ให้ไปสามตัวนะผมก็ให้เข้าไปสองนะก็เป็นคู่ลูตันนะให้เข้าไปนะผมก็จบไปที่ สามสอง ก็เป็นลูตันแพ้หนึ่งลูกก็จริงแต่เชลซีเปิดมาถึงลูกครึ่งก็ได้ยิ้มเต็มปากนะครับผมแล้วก็คู่สูงสูงเวสต์แฮมก็ได้ยิ้มกันใสๆเลยแต่ไปโดนลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหตอนแรกก็ยกสบายใจนั่งสบายใจแล้วโอ้โหเปิดมาเหลือยกละ สองศูนย์ แล้วรอกินลูกสามเรียบร้อยนะครับผมเจ็บไปนะครับผมโดนไปแพ้ไปนะครับผมก็ มันไม่ได้แพ้ไม่ได้แพ้แบบเสียเสียอดลุ้นแชมป์ต่อแต่มันแพ้แพ้ทางเรานะ <laughs> แพ้สายสายเชียร์สายดูไบเลยครับผมก็เรียบร้อยไปนะผมมาวันนี้นะผมก็มาจัดให้สองตัวก็เป็นบอลโคปาเดเลก่อนเลยดีกว่านะครับผมก็เป็นคู่แล้วเบติสนะผมต้อนรับการมาเยือนของราโยบาเยกาโน เรอัลเบติสฟอร์มห้านัดหลังสุดก็ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะนัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้มาส่วนราโยฟอร์มห้านัดหลังสุดแพ้ทุกนัดฟอร์ม drop ไปมากนะครับผมตั้งแต่ต้นฤดูกาลรู้สึกว่าฟอร์มแต่ก่อนโอ้โหโคตรโหดนะครับผมต้นฤดูกาลมาหมดทีมเล็กทีมใหญ่เอาหมดนะครับผมตอนนี้คือฟอร์มแย่มากนะผมมาดูนัดล่าสุดของทาง ที่เคยเจอกันสำหรับราโยกับ เอ่อเรอัลเบติสนะผมก็เป็นเรอัลเบติสชนะไปได้ สองหนึ่งนะผมในถ้าเป็นในลาลิก้าสเปนก็เป็น เรอัลเบติสไปเยือนราโยทำได้แค่เสมอนะครับผมมาดูนัดล่าสุดของทางเรอัลเบติสนะครับผมก็ไปเยือนเซบีย่า แพ้เซบีย่ามา สองหนึ่ง นะครับผมเสมอกับเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะผมชนะมายอร์ก้านะผมยังถือว่า ใช้คำว่าดูดีอยู่ส่วนทางราโยนะผมเพิ่งแพ้มาดริดมา หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านั้นได้แพ้เอลเช่แพ้โอซาซูน่าแพ้เบติสนะครับผมแพ้เซลตาบิโก เบติสก็มีดองอยู่หนึ่งลูกนะครับผมแต่ถ้ามองคู่นี้ผมว่าเบติสต้องย้ำชัยอีกหนึ่งลูกนะถึงจะได้ยิ้มแบบสบายใจอ่ะผมว่าหนึ่งลูกมีแน่นอนรอลุ้นลูกสองนะผมตอนนี้ผมมองไปที่เรอัลเบติสก่อนนะครับผม ส่วนอีกหนึ่งตัวนะผมเป็น เอฟ เอ คัพอังกฤษนะครับผมก็เป็นเอเวอร์ตันต้อนรับกันมาเยือนของทางนอร์แฮมนะครับผม เอเวอร์ตันฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะสองแพ้ไปสามส่วนบอลแฮมนะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับผมแต่ถ้าพูดถึงชื่อชั้นแล้วก็ห่างกันมากเลยนะครับผมห่างกันถึง สี่ถึงห้า ลีกนะครับผมโอ้โห มาดู ฟอร์มนัดล่าสุดของเอเวอร์ตันเอเวอร์ตันถือว่าฟอร์มแย่มากตั้งแต่เจอแฟรงค์แลมพาร์ดมาคุมเนี่ยก็คือชนะแค่ นัดเดียว ชนะแค่นัดเดียวถ้าเป็นเทียบในลีกนะครับผมแต่ว่าชนะ เอฟ เอ คัพเบรนท์ฟอร์ดมาแล้วก็ชนะในลีกในที่ว่าเจอกับลีดมานัดเดียวแต่ที่เหลือแพ้หมดแพ้แมนซิตี้แพ้เซาท์แฮมป์ตันแพ้นิวคาสเซิล แพ้แอสตันวิลล่า ยับเลยนะครับผมช่วงนี้คือแลมพาร์ดก็ยังถือว่ามาคุมทีมแล้วยังไม่ได้โชว์ฟอร์มดีหรือว่าโดดเด่นอะไรขนาดนั้นส่วนบอลแฮมนัดล่าสุดนะครับผมก็ไปชนะฮิวเลตมานะผมแล้วเสมอกับทอคีมานะผมก็ยังดูแบบใช้คำว่ากลางๆอยู่แต่วันนี้เอเวอร์ตันเปิดมาสองลูกครึ่งแต่ผมมองว่าความห่างชั้นก็ยังดูเหนือกว่าอยู่ดีนะครับผม แต่เราต้องมองในอีกมุมหนึ่งด้วยนะครับผมว่าเอเวอร์ตันตอนนี้ยังอยู่แบบโซนหนีตกแบบ อยู่เส้นคาบคาบโซนตกชั้นเลยอ่ะมันก็ดูน่ากลัวอยู่เหมือนกัน แต่ให้มองวันนี้นะผมมองว่าโอกาสที่ จะเอเวอร์ตันรักษาสกอร์ไว้แค่หนึ่งลูกหรือสองลูก มีสูงมาก แต่ถ้าให้มั่นใจจริงๆผมว่าสกอร์ต่ำดูดีกว่า อันนี้ขอจิ้มไว้ที่สกอร์ต่ำแน่นอนนะครับผม มาวันนี้ก็จับให้แล้วนะผมสองตัว ใครอยากเข้ากลุ่มอย่าลืมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์มานะครับผมอ่า